ไปเตือนคนหน้าเคาน์เตอร์หน่อยสิ
ขอบคุณนะคะ
ไปเตือนคนหน้าเคาน์
สวัสดีค่ะ
ค่ะชำระบิลได้เลยนะคะที่หน้าจอค่ะรอสักครู่นะคะ
เตอร์สั่งอะไรดี ไงไปอยู่นู่น
เรียบร้อย
ลองดูไหมเผื่อมีอะไรน่าสั่ง
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
คุณพนักงานคุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่าคาวคีค่ะ
โอ้
อืม
ฉันชอบคุณจังเลยอ่ะคุณดูมีน้ำมีนวลมากเลยอ่ะ
สลัดเหรอ่ะ อืมเดี๋ยวนะ
อ๋อเพราะว่าที่นี่น่าจะเลี้ยงดีนะคะก็เลยรู้สึกว่า
โอ
กินเยอะไปหน่อย้นะคะ
ช่วยหันหลังให้ดูหน่อยได้ไหมคะอยากดูความ fierce น่ะ
เอาละ
โอ้ my
เฮ้ย
ดีเหรอคะ
god
โอ้ my god ก้นหน้าตบมากๆเลยค่ะ
อื ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย โห
โอ้โห
นี่
เห็นชัดได้ยังคะ
นี่ขาย
โอ้ยชัดมากเลยค่ะเต็มสองตาเลย
อืม
ทิปให้พนักงานเรา twerk ได้นะคะ
อ๋อได้เหรอคะคุณฉันขอตาสักนิดนึง
อะไรกันวะนั่น
มัน
ได้ไหม
ตัวทีโน่น
work ไม่เป็นนะคะคือ
เคาน์เตอร์ จะทำบ้าอะไรวะนั่น
โอ
จะว่ายังไง้ดีที่นี่เขา
ย
ตัวทีมันจะเมื่อกี้จะถามโค้ดเลยนะ
เอ่อ ไม่มีใครสอนเต้น twerk นะคะ
โอ้
โอ้
โค้ดอะไรโค้ดอะไรจะแจ้งเอางี้จะแจ้งอะไรเพื่ออะไรก่อน
ยตายละ อื ม ถ้าหนูอยากจะเป็นอย่างนั้นคะหนูต้องทำยังไงอะคะ
ก็โค้ดเซเว่นก็แจ้งโค้ดเซเว่นไป
อ๋อเดี๋ยวไม่ฉีด fat นะคะ fat น่าจะ
call sign โค้ดเซเว่นแล้วก็บอก
ค่ะ
ตูด
พื้นที่
ค่ะ
ออม
ทานให้ค่ะขอให้วันที่ดีนะคะ
เอ๊ะตัวที
แป๊บหนึ่งนะคะ
เช่นกัน
ไปเตือนคนหน้าเคาน์เตอร์หน่อยสิ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปเตือนคนหน้าเคาน์เตอร์สิเขาทำบ้าอะไรนะพนักงานทำบ้าอะไรนะ
ดูไม่ได้
เลยนะคะ
มีอะไรสอบถามได้นะคะ อ๋อ ทำไมเหรอคะ
อ่าต้องขอโทษด้วยค่ะคุณเจ้าหน้าที่พอดีว่ากางเกงหรือกระโปรงมันไม่มีรองรับเขาแล้วค่ะเขาก็ใส่ได้เท่านี้นะคะ มันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีอยู่นะคะเพราะว่า
อืมใช่ค่ะมันก็ปกปิดแล้วนะคะ
ไก่ของเรา ผลิตภัณฑ์ดีนะคะ
โอเคค่ะ
ต้องบอกว่าก้นเขาสวยนะคะ
เดี๋ยวทีไม่ได้ดิ
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวจะขอคิดว่าสั่งอะไรใช้คิดไม่ออก
ได้ค่ะ
ตัวที ไม่ค้าที่แกปวดหัวเลยใช่ไหม ให้ตายเถอะอ่ะไม่เป็นไรแล้วแกจะสั่งอะไรไหมล่ะหึ ฮะสลัดเหรอ สุขภาพดีนะแก ดีวะ งั้นจะสั่งเอาแล้วกันแกสั่งให้เขาหรือยังอ่ะ เอาให้ฉันสั่งเอาโอเคก็ได้ สลัดใช่ไหมแล้วก็อะไรดี
สั่งได้นะคะ
เดี๋ยว สั่งด้วยครับ
สลัดใช่ไหมคะคุณ
ขอ สลัดของโดทีเป็นสลัดนะครับอย่างเดียว
เอาแค่สลัดนะคะ
ครับส่วนของผมผมเอา
กี่ ที่คะ
โดทีเอาสลัดเท่าไหร่กี่ที่
ได้ค่ะเอาเป็นไก่ทอดหรือไก่ย่างดีคะ
อ่า สลัดไก่และไก่ทอดไก่ย่างดิ
ไก่ย่างนะคะ
โอเคของ
ค่ะแล้วก็รับ
ของผมแล้วผมเอา
ค่ะ
อืม ไก่ไม่มีกระดูก กับเฟรนช์ฟรายครับ
ไก่ไม่มีกระดูกนะคะ
ไก่ไม่มีกระดูกกับเฟรนช์ฟรายครับ
ค่ะ
อย่างละหนึ่งเช่นกันครับ
ได้ค่ะ เท่านี้ใช่ไหมคะรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาไปทำไมเนี่ย
ของนิโคเหรอคะอื
อ่าเท่านี้แล้วครับ
ม
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะชำระบิลที่จอได้เลยนะคะรอสักครู่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้นะคะเพราะ มีของเก่าอยู่แล้วนะมีของเก่าอยู่ไก่ถังหนึ่ง
นะครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้มันเป็นเซตที่สั่งเลย
โอ้ทำไมได้น้ำ อิ่มแล้ว
ใช่น้ำน้ำพอดีกับ
ยังไงก็
ไอ้นี่เลย
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไก่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
อ่า โอเคครับ
คุณพนักงานคะ
คุณเจ้าหน้าที่เพิ่งมาที่นี่เหรอคะไม่คุ้นหน้าเลยค่ะ
อืม
ก็
สักแบบ
ครับ ก็มาที่นี่ได้
คือ
ยังไม่นานหรอกครับลูกกี้
ก็ว่าฉันไม่คุ้นหน้าเลยฉันควรจะจำเจ้าหน้าที่ที่หน้าตาดีขนาดนี้ฉันน่าจะจำได้แม่นนะคะ
ขายหรือเปล่าไก่อะ
พอดีว่า ขาด
ฮะ
ขาดเซตอาหารไปหนึ่งเซตอะค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ขายหรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อ
คะ
โอ้โหตกใจ
แป๊บหนึ่งค่ะ งานดีไหมคะ
คน
ไม่รับอ่ะฉันเบื่อแล้วรอย
ได้แล้วค่ะคุณเจ้าหน้าที่
ไม่รับรอยยิ้มแล้วค่ะ
อ่าได้เลยครับ
ไม่รับ
จะได้มีความสุขไงคะไม่รับหน่อยได้ไง
ทำไมเขาเกี้ยวกาดจังอะ
รับรอยยิ้มพนักงานเพิ่มไหมคะ รับเถอะนะคะ
ค่ะ
ฉันขายนะคะรอยยิ้ม
ทานให้อร่อยขอให้มีวันที่ดีค่ะขอบคุณนะคะ
ฟรีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
รับแล้วค่ะฉัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีสลัดแก
บริการฟรี
คุณเจ้าหน้าที่ยังชำระเงินไม่สำเร็จเลยล่ะค่ะ
เอ้ายางเอาให้ตายด้วย
บิลยังค้างอยู่ล่ะค่ะจอนู้นค่ะจอนู้น
เอ๊ะ แล้วจอโน้ตเหรอเอาอย่างงงเลย
ไม่รับไม่รับ
ตอนนี้ค่ะใช่ค่ะ
รับรอยยิ้มพนักงานเพิ่มเถอะนะคะบริการฟรีค่ะ
อ่าสักครู่นะครับ
ถ้าคุณไม่รับฉันจะให้คุณเอง โมเอะโมเอะบีมอาหารมื้อนี้ เป็นของคุณนะกินให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
ได้เลย
ขอให้วันนี้มีแต่ความสุขนะคะ
โอ้เอ๋โอเอ๋ด้วยอ่ะ
เรียบร้อยนะครับ
เอามา